บัญญัติไตรยางศ์อ่ะบัญญัติไตรยางศ์นะคะ เรื่องนี้เนี่ยจะเรียนกันในที่พี่สอนอยู่ก็คือเริ่มตั้งแต่ป ห้า แล้วก็ป หก อ่ะเพราะว่าบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยจะเป็นพื้นฐานที่จะนำเราไปสู่เรื่องร้อยละใช่ไหมคะ อ่าน้องๆป ห้า กับป หก ต้องเคยเรียนแน่ๆ เดี๋ยววันนี้พี่จะมา สอนเรื่องนี้ อ่ะดูเลยค่ะ เรื่องนี้เนี่ยพี่ถือว่าเป็น พื้นฐานของร้อยละเปอร์เซ็นต์อ่ะพี่ก็เลยเขียนว่าเป็นพื้นฐานนะ มา เวลาเราจะทำ บัญญัติไตรยางศ์เนี่ย ให้น้องขีดขึ้นมาสี่เส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ และที่ขีดสุดท้ายอันนี้นะคะ จะเป็นที่ของ ตรงที่เราจะตั้งประโยคสัญลักษณ์เพื่อหาคำตอบ อ่ะแต่สิ่งที่สำคัญคือ แล้วเราจะเอาอะไรไปใส่ไว้ตรงไหนอ่ะ ให้ดูอย่างนี้ค่ะ สิ่งแรกที่น้องจะต้องดู ก็คือ หาหน่วยที่โจทย์ถาม เวลาเราทำเรื่องนี้โจทย์มันจะส่วนใหญ่เลย จะมีหน่วยอยู่สองอย่าง อย่างเช่น เอ่อ ไข่ห้าฟอง ราคา สิบเก้าบาท อะไรเงี้ย แล้วไข่สามฟอง ราคากี่บาท อ่ะ เรามีหน่วยฟองกับบาทใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นให้น้องเอาหน่วยที่เขาถามไปไว้ทางขวา อ่ะ เพราะฉะนั้นทางขวาพี่จะเขียนว่า หน่วยที่ถาม อ่ะ ด้านขวาจะเป็นหน่วยที่ถาม หน่วยอะไรก็ค่อยว่ากัน อ่ะ และหลักอีกอย่างหนึ่งก็คือ บริเวณ สองอันเนี้ย กับสองอันเนี้ย แต่ละคู่ก็ต้องเป็นหน่วยเดียวกันเช่นกัน อ่ะ พี่ขอเขียนไว้อีก ขอเขียนแบบเอียงๆนะ หน่วยเดียวกัน อ่ะ ด้านขวานี่ก็เหมือนกันค่ะ หน่วยเดียวกัน อ่ะ ทีนี้ บรรทัดบนกับบรรทัดล่าง ต่างกันยังไง อ่ะ บรรทัดบนเนี่ยคือ เป็นบรรทัดที่ เราจะใส่สิ่งที่โจทย์มันบอกมาทั้งหมด อ่ะ เพราะฉะนั้นพี่จะเขียนตรงนี้ไว้ว่า โจทย์บอก ส่วนด้านล่าง ก็คือสิ่งที่โจทย์ถาม อ่ะ โจทย์บอกเอาไว้ข้างบน โจทย์ถามเอาไว้ข้างล่าง หน่วยเดียวกันนะ อ่ะ ขีดนี้กับขีดนี้หน่วยเดียวกัน ขีดนี้กับขีดนี้ก็ต้องหน่วยเดียวกัน ทีนี้ สมมุติเราใส่แต่ละที่ได้แล้ว อ่ะ อย่างเช่นแต่ละที่ของน้องชื่อว่า A B C ตรงนี้ไม่ใช่ D นะคะ ตรงนี้เป็นที่ที่เราจะคิดคำตอบกัน อ่ะ เราก็ต้องมารู้อีกว่า เราต้องเอาแต่ละอันเนี่ยมาทำอะไรกัน อ่ะ ให้น้องเอา B ไปคูณกับ C ทะแยงลงมาแบบนี้นะ ใช้การคูณค่ะ จากนั้นคูณเสร็จเอาไปหารด้วย A ที่อยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเราจะเป็น B คูณ C แล้วก็หารด้วย A อ่ะ ถ้าเราสามารถเติมได้ทั้งหมดนี้นะคะ เติมอย่างถูกต้อง น้องก็จะทำโจทย์เรื่องบัญญัติไตรยางศ์ถูกต้องแน่นอน อ่ะ ไปดูโจทย์กันเลย เดี๋ยววันนี้พี่จะทำให้ดูสามข้อนะ อ่ะ ข้อแรก ถามว่า ไข่ไก่ราคาโหลละ สี่สิบห้า บาท ถ้าซื้อ สามสิบ ฟอง ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ อ่ะ สิ่งแรกที่พี่บอกก็คือ ให้น้องหาว่าหน่วยที่โจทย์ต้องการคืออะไร อ่ะ ข้อนี้มีอยู่สองอย่าง มีอยู่สองหน่วยที่โจทย์มันพูดถึงก็คือ บาทกับฟองใช่ไหม ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ มันก็คือหน่วยที่เป็นเงินก็คือ บาท อ่ะ หน่วยที่มันต้องการก็คือ บาท อ่ะ บาทเท่ากับอะไร ทีนี้เราก็เริ่มต้นด้วยการเอามาตั้งค่ะ เรามีหน่วยฟองกับหน่วยบาทใช่ไหม หน่วยที่มันต้องการเนี่ยเอาไว้ด้านขวา น้องก็ตั้งไว้ บาท ส่วนด้านซ้ายก็เป็นหน่วยของอีกอันนึงก็คือฟอง อ่ะ สิ่งที่โจทย์มันบอกมาก็คือ ไข่ไก่ราคาโหลละ สี่สิบห้า บาท โหลละก็คือมีอยู่ สิบสอง ฟองใช่ไหมคะ แปลว่า สิบสอง ฟอง สี่สิบห้า บาท สิบสอง ฟอง สี่สิบห้า บาท นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกมา งั้นก็เติมค่ะ สิบสอง ฟอง ราคา สี่สิบห้า บาท อ่ะ ได้แล้วบรรทัดบน สิ่งที่โจทย์บอกมาทั้งหมดคือบรรทัดบน บรรทัดล่างคือสิ่งที่โจทย์ถาม ถ้าซื้อ สามสิบ ฟอง อ่ะ เติม สามสิบ ลงไปด้านซ้ายเลย สามสิบ หน่วยฟองเหมือนกันเห็นไหมคะ สิบสอง กับ สามสิบ คือหน่วยฟองเหมือนกัน สุดท้ายเอามาตั้งประโยคสัญลักษณ์ เท่ากับให้น้องเอา คูณทะแยงลงมา แล้วก็หารกับตัวข้างบน อ่ะ มันก็จะเป็น สี่สิบห้า คูณ สามสิบ แล้วก็หารด้วย สิบสอง อ่ะ พอเราคิดเลขเสร็จนะคะ มันก็จะได้ หนึ่งร้อยสิบสองบาทจุดห้าศูนย์ อ่ะ หรือ เอ่อ หนึ่งร้อยสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ อ่ะ เห็นไหม ไม่ยากเลยเรื่องเนี้ย ข้อสอง อ่ะ ดูข้อสองค่ะ เขาบอกว่า นมสด แปด กล่อง มีปริมาตร สองพัน มิลลิลิตร ถ้าซื้อนมสด สิบห้า กล่อง จะมีปริมาตรเท่าไหร่ คำถามคือจะมีปริมาตรเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น หน่วยที่มันถามก็คือ มิลลิลิตร อ่ะ เขียนหน่วยไว้ มิลลิลิตร เท่ากับอะไร อ่ะ เอาหน่วยที่มันถามไปตั้งไว้ทางขวาเหมือนเดิมค่ะ มลคือมิลลิลิตรนะ อ่ะ หน่วยอีกอันนึงก็คือ อ่ะ พี่ลืมไฮไลท์หน่วย มีกล่องกับมิลลิลิตร อ่ะ หน่วยอีกอันนึงก็คือกล่อง ทีนี้เราก็มาเติม อ่ะ โจทย์บอกมาก็คือนมสดแปดกล่อง มีปริมาตร สองพัน เติมลงไปเลยค่ะ แปดกล่อง ปริมาตร สองพัน ถ้า ถ้าซื้อ สิบห้า กล่อง ปริมาตรเท่าไหร่ อ่ะ คำถามอยู่ด้านล่าง สิบห้า ล่ะ เท่าไหร่ อ่ะ ก็เป็นเท่ากับ สองพัน คูณทะแยงลงมา คูณกับ สิบห้า แล้วก็หารด้วยซ้ายบนคือ แปด คิดเลขออกมาจะได้ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร อ่ะ เห็นไหม ไม่ยากเลยค่ะ ข้อสาม เสื้อเชิ้ต เจ็ดตัว ราคา สองพันเก้าสิบสาม บาท ถ้าเสื้อเชิ้ต สิบ ตัว ต้องจ่ายเงินกี่บาท นี่ไง คำถามคือ บาทเท่ากับอะไรใช่ไหม ไปดูหน่วยกันค่ะ หน่วยก็คือตัวและบาท อ่ะ เอาหน่วยไปใส่ อยากรู้หน่วยบาท เอาบาทไว้ทางขวา บาท ด้านซ้ายก็ต้องเป็นตัว อ่ะ สิ่งที่โจทย์บอกมาทั้งหมด เจ็ดตัว สองพันเก้าสิบสาม บาท เติมลงไป เจ็ดตัวราคา สองพันเก้าสิบสาม ถ้าสิบตัว อ่ะ ไว้ตรงนี้ จากนั้นเท่ากับคูณทะแยงค่ะ สองพันเก้าสิบสาม คูณสิบ หารด้วยเจ็ด คิดเลขออกมาจะได้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อืม แค่นี้เอง เห็นไหม ไม่ยากเลยนะ เรื่องเนี้ย แล้วก็ข้อสี่กับข้อห้า พี่ขอฝากให้เด็กๆที่ดูคลิปนี้ลองเอากลับไปคิดเองนะคะ ว่าข้อสี่กับข้อห้าตอบอะไร แล้วก็คอมเมนต์มานะ เดี๋ยวพี่ไปตอบให้ว่าถูกหรือผิด อ่ะ ลองทำดูนะคะ แล้วก็ตอนนี้พี่ใหม่มีคอร์สออนไลน์ อ่ะ มีออนไลน์แล้วนะ คอร์สออนไลน์ตอนนี้ก็จะมีช่วงโควิดนี้ใช่ไหมคะ คอร์สออนไลน์ตอนนี้ก็จะมี ปหก มสอง แล้วก็ มสาม โอ้ย อ่ะ ปหก มสอง มสาม ถ้าใครอยากเรียนก็ทัก เฟซบุ๊ก พี่มานะคะ น้องแอดมาก่อนนะ เพราะว่าบางทีน้องกดติดตามก็ได้ เพราะว่าถ้าน้องไม่กดบางทีมันไม่เด้งข้อความมานะคะ หรือว่าจะไปทักในเพจก็ได้เหมือนกัน อ่ะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์คลิปให้พี่ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ